สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะคุยเรื่อง Nissan Leaf นะ ใช่ คุณคงจะได้ยินข่าวว่า Nissan เขาเพิ่งจะ ลดราคาของ Nissan Leaf จาก สอง ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้าน แล้วก็ ผมจะแนะนำว่าคนจะซื้อไหมหรือว่าไม่ซื้อ ตอนนี้นะเรากำลังเรานั่งในรถ เอ็ม จี แซด เอส อี วี ชื่อโดเรมอน แล้วก็แอมเมรี่แอมเขากำลังขับ เราจะปิกเชียงดาวแล้ว แล้วก็ <laughs> ผมก็จะถ่ายวิดีโอหน่อยอะ ว่าเป็นยังไง โอเค แล้ว Leaf นะ เมื่อก่อน สอง ล้าน ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า ล้าน คุณจะ คุณคงจะซื้อไหม อาจจะคิดว่าอืมอยากจะซื้อแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ผมมีประสบการณ์กับคันนี้เยอะมากเลยที่นอร์เวย์นะครับ ทั้งหน้าหนาวกับหน้าร้อนเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง ผมเคยขับ Leaf เอ่อสามสิบ กิโลวัตต์ hour แล้วก็อันนี้เป็น Leaf สี่สิบ กิโลวัตต์ hour แล้วอันล่าสุดนะที่นอร์เวย์มันจะเป็น หกสิบสอง กิโลวัตต์ hour แต่ว่าอันนั้น มันยังไม่มาถึงไทย ไม่รู้จะมาไทยเมื่อไหร่ แต่ว่าผมก็แนะนำว่าพูดสั้นๆว่าอย่าซื้อ Leaf แล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมอย่าซื้อ Leaf ที่เมืองไทย มันเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียก rapid gate ที่ ที่เมืองไทยมันอากาศร้อนใครๆก็รู้อ่ะและ รถไฟฟ้านะส่วนใหญ่นะทุกคันมันจะมีเขาจะมี battery cooling active cooling สมมติว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี เนี่ยมันเป็น liquid cooling มันจะมีน้ำที่มันไหลแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่ถ้ามันร้อนไปแบตเตอรี่เครื่องมันก็จะทำแอร์มันจะทำงานทำให้แบตเตอรี่ไม่ร้อนไป cooling แต่ว่า Leaf มันไม่มีเลย เเขาพูดถึงว่าใช่นิสสันเขาบอกว่ามันมีมันมีเขาเรียก passive cooling แปลว่าถ้าเราขับ มันจะมัน ลมที่มันเข้ามาในรถน่ะมันก็จะมันจะ cool แบตเตอรี่แต่ว่าผมมีประสบการณ์นะนะมันแทบจะไม่ช่วยเลยแบบว่าผมใช้โปรแกรมชื่อ Leaf Spy เราเข้าไปใน โอ บี ดี Port แล้วเราเห็นข้อมูลทุกอย่างเลย อุณหภูมิของรถมันใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ มันมีแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเรารู้ทุกอย่าง มันไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณขับแล้วถ้าแบตเตอรี่มันเริ่มร้อนแล้ว มันจะร้อนต่อไป มันมีวิธีเดียวคือ ต้องจอดทิ้งไว้ แล้วก็ให้มันเย็นนั่นแหะอีกวันหนึ่ง แต่ว่าเมืองไทยมันไม่เป็นอย่างนั้น ที่นอร์เวย์ข้างนอกมันอาจจะเป็น สิบ องศา หรือว่า <coughs> หน้าหนาวก็ศูนย์องศา ที่นี่เหรอ <laughs> หน้านี้ สามสิบห้า สี่สิบ นะครับ <laughs> แล้วก็ก็แปลว่า แล้วมันมันเป็นอะไรถ้ามันแบตเตอรี่มันร้อนไปอ่ะ มันจะทำให้ ชาร์จช้ามาก ถ้าคุณจะ fast charge ถ้าชาร์จที่บ้านก็คงไม่ มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า เอ่อมันจะชาร์จ fast charge ช้ามาก ปกติถ้า อุณหภูมิมันอยู่พอดีพอดีสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะ มันจะชาร์จ เร็วหน่อย ประมาณ สี่สิบห้า กิโลวัตต์มากสุด แต่ว่าตอนแบตเตอรี่มันร้อนไปนะ แบบ สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า up มันชาร์จช้ามากเลยแล้วผมกะแล้วว่าถ้าเป็นที่นอที่ที่นอร์เวย์ไม่เป็นไรแต่ว่าที่นี่นะ ถ้าคุณใช้ที่นอร์เวย์ที่ที่เมืองไทยอ่ะ มันจะชาร์จประมาณ สิบแปด กิโลวัตต์อ่ะนะช้ามากเลย สิบแปด กิโลวัตต์ ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี หรือว่าคันอื่นนะมันก็จะชาร์จได้แบบ สี่สิบห้า สี่สิบแปด กิโลวัตต์เลยอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ตอนแบตเตอรี่มันร้อนไป มันจะ restrict power หมายว่า มันจะตัด power ไป และรถมันจะรู้สึกไม่ค่อยแรงเท่าเดิม อันนี้ผมก็มีประสบการณ์เคยขับที่นอร์เวย์ผมแบบว่าขับเร็วแล้วก็ ชาร์จชาร์จหลายครั้งจนถึงมันมันจะโชว์มันจะมีสัญลักษณ์ในในที่จอเลยว่า แบบ power restricted มันก็จะช้า เอ่อแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือ แบตเตอรี่เสื่อม ถ้า ถ้ามันแบตเตอรี่มันอยู่ที่แบบ สามสิบห้า สี่สิบห้า บางทีถ้าเป็นหน้าร้อนก็อาจจะ อยู่ห้าสิบองศาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย เราเอารถไปหลบที่ไหนในห้องแอร์ไม่ได้ มันก็จะอยู่ที่นั่นตลอดนะ แบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วมากเลย เอ่อกับ Leaf ด้วยนะที่เมืองไทยอ่ะ ผมไม่รู้ผมเคยเห็นเคสหนึ่งนะที่คนที่อยู่กรุงเทพ อันนั้นเป็น Leaf อันรุ่นเก่าแล้วนะ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่เสื่อม ผมจำไม่ได้แล้วนะผมแบบเสื่อมเยอะมาก คิดว่าเป็น หกสิบ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ผมไม่น่าจะเชื่อแล้วมันเสื่อมเยอะแค่นั้นอ่ะ ก็ผมก็กะแล้วว่าถ้าคุณใช้ Leaf อันนี้อ่ะ สี่สิบ กิโลวัตต์ hour ที่เมืองไทย ใช้ไปแค่ สองสาม ปี แบตเตอรี่อาจจะเสื่อมแบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เอ่อ แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมไม่แนะนำให้คนไทยซื้อ Leaf ที่เมืองไทย เพราะว่ามันไม่มี active cooling ถ้าเป็นนอร์เวย์อันนั้นว่าไปอย่างหนึ่งนอร์เวย์เป็นอากาศเย็น เอ่อและถึงแม้ว่าเป็นหน้าร้อนที่นอร์เวย์หน้าร้อนนอร์เวย์มันก็ไม่ไม่ค่อยร้อนกลางวันมันอาจจะเป็น ยี่สิบห้า องศา แต่กลางคืนส่วนใหญ่มันก็เป็น สิบ สิบห้า องศา แบตเตอรี่มันก็มีโอกาส cool down ที่เมืองไทยนี่มันจะร้อนตลอด นั่นนะแล้วก็ถ้าเราจะเทียบกันนะว่า เอ่อ Leaf กับเอ่อ เอ็ม จี อ่ะที่เมืองไทยมันมันต่างกันยังไงเอ่อ สี่สิบ กิโลวัตต์ hour ของ Leaf นั่นมันเป็นมันรวมรวมทั้งแบตเตอรี่นะ เอ่อแล้วก็ เราต้องดูว่าเราสามารถที่จะใช้เยอะแค่ไหน แบตเตอรี่อ่ะมันจะมีที่ทุกคันนะนะทุกคันรถไฟฟ้า เขาจะบล็อกไว้ต่ำที่ต่ำสุด เพราะว่าอันนั้นมันเป็นถ้าเราถ้าเรา discharge ต่ำไปนะ มันจะทำให้แบตเตอรี่พังเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเขามีเขาจะเรียก bricking protection และ Leaf เนี่ยมันก็มี bricking protection ต่ำสุด ประมาณ สามถึงสี่กิโลวัตต์ hour คิดว่าประมาณ สาม กิโลวัตต์ hour นะ แต่ว่า Leaf มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ Leaf สี่สิบ กิโลวัตต์ hour นะกับ หกสิบสี่ ตอนมันมันอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่จริงมันไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่จริง เอ่อ state of charge จริงๆนั่นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับว่าเขา ซ่อนนิดหน่อยนั่นนะเพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่คนที่เขาใช้คนธรรมดานะที่ไม่ใช้ Leaf Spy เขาก็ไม่รู้ตอนเขาเห็นว่ามันเป็นศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เขาก็ จะไม่ไม่ขับอีกที่จะมันขับได้ อีกนะขับได้อีกสัก ยี่สิบ กิโลเมตรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนับว่าของ Leaf นะมันเป็นประมาณ สามสิบห้า กิโลวัตต์ hour แต่ว่าของ เอ็ม จี เฮ้ยแดดมาทางนี้เลยเดี๋ยวจะขยับนี่หน่อย ของ เอ็ม จี นี่ ผมได้เคยวัดดูแล้วมันมันเป็นประมาณ สี่สิบสาม กิโลวัตต์ hour เลย ก็แปลว่าแบตเตอรี่ ไฟที่มันออกจาก นั่นนะไฟไม่ใช่ พลังงานจาก เอ็ม จี มันเยอะกว่าทั้งมันเยอะนะนะถ้าเทียบกับ Leaf ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มากกว่า Leaf แล้วก็ เราสามารถที่จะขับได้ไกลแค่ไหน อ่า Leaf นี่ถ้าเป็นเมืองไทยคงจะขับได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร แต่ว่า เอ็ม จี นี่ผมได้ทดลองแล้วขับได้ สามร้อย กิโลเมตรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันก็สำคัญเลยนะเอ่อ Leaf onboard charger มันเป็นแค่ หกจุดหก กิโลวัตต์ แต่ว่าของ เอ็ม จี มันเป็น สามสิบสอง แอมป์มันเป็น เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ ก็ถ้าคุณไปชาร์จที่ห้างหรือว่าที่ไหนน่ะ เอ่อ เอ็ม จี มันจะชาร์จเร็วกว่าอีกนิดหน่อย อันนี้ก็ มันก็เป็นข้อดีของ เอ็ม จี แล้วนะเอ่อแล้วก็ที่ผมได้บอกว่าว่าใช่ เอ็ม จี มันมี Active Battery Cooling Leaf ไม่มีเลย เอ่อแล้วก็ราคา Leaf ก็ หนึ่งจุดห้า ล้านเอ่อแต่ว่า เอ็ม จี มันแค่ หนึ่งจุดสอง ล้าน แล้วเขายังแถม หรือว่าไม่รู้ตอนนี้เขาแถมไหมเอ่อแถมที่ชาร์จ Home Charger เอ่อราคา สี่หมื่น แล้วก็ ติดตั้งให้ด้วยเอ่อตอนนี้ไม่รู้ว่ามันยังมีโปรโมชั่นอะไรไหม แต่ว่ายังไง ก็ที่คุณเห็นเนี่ยว่า เอ็ม จี อ่ะมันดีกว่าทุกอย่างถูกกว่าชาร์จเร็วกว่าเออใช่แล้วก็ลืมบอกอย่างนึงว่าใช่เอ่อตอนจะชาร์จ fast charge นะ เอ็ม จี นี่มันสามารถที่จะชาร์จได้ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ หรือว่าที่ผมเคยเห็นนะคนเข้าได้ แปดสิบ กิโลวัตต์เลยอ่ะ แต่ว่าของ Leaf นี่มันเป็น สี่สิบห้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือ charge curve ถ้าแบตเตอรี่ของ เอ็ม จี มันอุ่นอุ่นนะ มันจะชาร์จเร็ว จาก สี่สิบเก้า ถึง สี่สิบห้า กิโลวัตต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เร็วเร็วมากเลย แล้วมันก็เริ่มลดลงจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าของ Leaf มันจะลดลงต่อที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะเริ่มลดความเร็ว แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เมืองไทยนี่ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คงไม่ได้ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ละคงจะได้ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กิโลวัตต์มั้งประมาณนั้นอ่ะ โอเคนั่น <laughs> อันนี้นี่เป็นโฆษณาแย่สำหรับนิสสันที่เมืองไทยนะ <laughs> แต่ว่าผมก็ยังไงดีอ่ะ ผมก็ เอ่อถ้าเป็นนอร์เวย์ผมก็แนะนำซื้อ Leaf ที่โน่น แต่ว่าที่เมืองไทยนี่ผมไม่แนะนำเลย อันนี้ก็เป็นความแบบ ความจริงนะ ผมพูดความจริง ผมไม่ได้แบบว่า ช่วยโฆษณาให้ Leaf เพราะว่าเขาจ่ายเงินให้เรา มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะโอเค นั่นก็คิดว่าเป็นแค่นี้นะครับอขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราค่อยปะกันใหม่นะ สวัสดีครับ